เอาละครับและสำหรับวิดีโอกับเกม Escape from Tarkov ในครั้งนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน format กันนิดหนึ่งจากคราวก่อนๆที่เป็นการเล่าเรื่องในเรื่องของการลง raid ในแต่ละครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น มาเป็นช็อตสไตล์รวม gameplay ทั้งหมดทางฝั่งของ PMC กับเกม Escape from Tarkov นะครับผมทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
แต่แห้งอ่ะแห้งแล้วอ่ะ
แต่ปัญหาคือ
เฮ้ย
เฮ้ยกราฟ อุ้ยอุ้ย
ภาพยิงใครอ่ะ
อุ้ย
ผมโดนใครไม่รู้
เฮ้ย ใครยิงไงวะ
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
มันยิงจากเขาปั๊มมาพี่
ไม่ใช่
โดนกูแน่
เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่เห็นวะ
หมวกฟ้าหมวกฟ้าวิ่งไปทางขวา วิ่งไปทางขวากลาง ยิงยัง
ไม่เห็นละ
ยกสูงอีกที่ยกต่ำ เออ
ลาก่อนไอ้น้อง
ตายเหรอ
จะมาเก็บกูเลย
กูว่าตายเมื่อกี้
ซ้ำอีกทีได้ไหม
ทองทุกนัดเลย
มันมีตัวสไน
เหลือสองเหลือสอง
ไปไปไปพี่ยิงไง ใจเย็นค่อย
ข้างล่างตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย airframe
ไหนตามมึงไปไหนแล้ววะ
ข้างล่างตายแล้วเหลือข้างบนพี่
ข้างบนหมอบอยู่หมอบห้องเจน
ฝั่ง intelligence น้ำขึ้นไปเจอเลยพี่ฝั่ง
ขึ้นไปเจอเลย
แป๊บนึงดิฮิวอกก่อนดิ
ขึ้นแล้วก็เข้าห้องยาที่ไม่ใช่ห้อง intelligence ตรงข้าม
ไป
ตายไหม
ตาย เช็คก่อนเช็คก่อน
ตายแล้วพี่แมน
เช็คก่อนพี่แมนอย่ายิงนั่นกู
อ้าว
ไอ้ ตายหมดแล้ว เคลียร์เคลียร์
เสียงอะไรวะ
อะไรได้ยินเสียงเลย
โอ้ยไม่ตายวะ
นอนใช่ปะนอน
นั่ง
ตาย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะ
ไอ้ โอ้ยพี่แมนมาช่วยกูหน่อย
ช่วยไปเลย
ตายห่านไปแล้ว
เอ้า
เฮดท็อป
เอ้ยเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว
กูว่าแล้วเสียงอะไร
เป๋ามึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่แมนตามผมมาติดๆเลย
PMC ตายตรงนี้แบบไม่มีล็อกแท็ก
ขวามือเลย นั่นน่ะประตูขวามือเลย
ตายไหม
หลังตัวนึง สองตัวสองตัวยิงเจ็บหนักๆเลยตัวนึง
ประกบนี่มันบังเยอะ
กูรอประตูแล้วกัน
ตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งไอตัวที่ลูกสองซากมากเลยตามหน่อย
อยู่ไหน
ยิงกูเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ตัวตอน AK พี่ยุ่นระวังนะ พี่ยุ่นผมวิ่งซ้ายพี่วิ่งขวานะโอเคปะ
เออ
พี่มานะตามให้ติดนะ
ไป
ยิงเองพี่ยิงเอง ตายปะ
หลบไปยังไม่ตายเราไม่ตายอยู่อีกฝั่งของรถไฟ
ข้างล่างข้างล่าง ต้นที่ว่า จันหน้าดีกว่ามันยิงขาได้เงี้ยไม่คุ้ม
อยู่ไหนล่ะเห็นแล้ว
ปล่อยไปก่อนพี่ตั้นยิง ตั้นยิง เอาไปเลยชาร์จเลยนะ
ใครเดินอยู่ตรงกูวะ
ไม่มี
โอ้ เอาค้าง
มีคนเดินตรงกู
ยิงเลย
พี่แต่ก่อน
พี่อยู่ข้างนอกกันหมด
เฮ้ยกระสุนกูหมดแล้ว
อย่าเพิ่งเข้ามานะ
เออ
พี่ยุ่นอยู่ขอบรั้ว
ไลฟ์พี่ยนไม่มีเสียง อ๋อ มิวอยู่เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขวาต้นอ่ะ
ตามพี่ยุ่นปะ
สองฝั่งเลย
สวยสวย กดห้ามเลือดพี่ ห้ามเลือดใหญ่ด้วยนะเนี่ย
กูโดนชาร์จกูโดนชาร์จ
ต้องกดก่อนอยู่ดีอ่ะ
ไปทางพี่ยุ่นตัว
ตายนะถ้าไม่ห้ามตายนะ
ไม่ตาย
พี่ยุ่นห้ามไม่ห้ามตาย
ซับกูหน่อยซับกูหน่อย
เฮ้ยปืนยิงไม่ได้เฮีย โคตรเฮียเลยดู โอ้โห เลือดไหลอีก
ซับได้อะไรอีกวะอะไรซับได้อีกวะ ใครวิ่งมาเนี่ย
ผมห้ามเลือดไม่ได้วะพี่ ยิงก็ไม่ได้ดูปืนผมเด็
ทำเฮียอะไรได้เนี่ย
ตบไปสลัดปืนทิ้งก่อนได้ป่ะเติ้ล
กำลังทำอยู่ มันจะตายอยู่แล้วอ่ะ ทิ้งไม่ได้ด้วย
เอาปืนข้างล่าง
ไม่ได้เลย
คน ที่กูยิงกับคน กูตายแล้ว
ทำไมเป็นไรพี่ยุ่น
เลือดออก
แม่งออกมาเล็งหัวผม
รู้ป่ะพี่เจ็บ
ยิง
ทำไมเสียงมันมาจากตึกอ่ะ
ตึก ตรงข้าม
ใช่วิ่งเข้าตึกดิ
นี่ไงอยู่ชั้นสอง
ยิงดิ ขึ้นตึกไปดิ เห็นป่ะออกไปเห็นดิ
สองตึกเทค
พี่ยังเงียบก่อนให้ผมเล่นก่อนให้ผมเล่นให้ผมเล่นผมรู้
เออรอ
พี่ยุ่นมองหลังคาไว้พี่ยุ่น
ไม่อยู่หลังคา
มันอยู่ในตึกอีกตัวนึง
ไม่
มีอีก
เสียงมันอยู่ในนี้เลย
เอางั้นห้ามเลือดก่อน กด iFrag อะพี่ ไอ้เหี้ยมันเยอะตี้มันเยอะแสดงว่าผมโดนตัวนี้ยิงพี่แมนไม่ใช่ตัวข้างล่าง
มาแล้ว
855A1 แล้วมันยิงโดนหัวกูวะ
ใช่คนละตัวจริงๆด้วยไอ้เหี้ยตี้ใหญ่ตี้ห้าพี่
อืม
Hey, Russian, drop dead!
อยู่ข้างหูกูเลยเนี่ย เข้าไปหามันไม่ได้อะสไนอยู่บนหัวมัน
มันมีตัว ครบอยู่ให้คิมยิงก่อนดิคิมยิงไม่เห็นเหรอ
ผมไม่เห็นว่าผมต้องเข้าตึกนะตึกนี้ไปได้ปะตึกนะดูผมว่าเด็กตึกนี้ไปได้ไหม
ตัวนั้นมันยิงไม่ได้
มีคนอยู่ในตึกม้าพี่ยุ่นบอก
ไม่ตาย
ตอนนั้นยิงไม่ได้คิมตัวนั้นมองไม่เห็น
พี่ยุ่นเอายาเหลืองมาปะฉีดเลย
แล้วตึกยุ่นอ่ะเข้าได้ปะ
เข้าได้ตุกยุ่นอะ ตุกม่วนเลยนะ
ตึกนี้เข้าไม่ได้เหรอ
แต่เข้าได้แต่เข้าไปทำอะไรอะมันมองไม่เห็นนะ
ไม่ควรเข้า ไม่ควรเข้าโอเคไม่ควรเข้ามึงทนายอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะไอ้พี่ยุ่น
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งมีอีกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ยุ่น
เออพี่ยุ่นนี่พี่ยุ่น
โอเคผมเห็นอาร์มเหลืองอยู่พี่
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ตึกเทคที่มึงว่า
มันยิงกูอยู่ทางเดียวกันเลยสองตัวเนี่ย
ไกลปะ ไกลปะไกลปะอยู่ไม่อยู่ใกล้ๆกันไหม
ตายหนึ่งละ
ผม
ใกล้ๆกัน
กูฟัง
ว่าผม
คิม
เสียงก่อนนะ
เล่นได้
คิม เล่นได้อยู่ระวัง
พี่ฉีดมอร์ฟีนซ้ำทำไมพี่ยุ่นยาเหลืองก็คือเหมือนกัน จนกว่าหน้าพี่จะวูบวาบอ่ะ
เสียวเสียว
ไม่ต้องหิวแล้ว
ขึ้นชั้นสองก็ได้ไปถ้าเกิดงั้น
ฟัง ฟังก่อนเดี๋ยวเลือดก็เต็ม
สามเลย ก็ยิงที่พี่ยุ่นอยู่ยิงได้อันนี้ยุออกไม่ได้
เลดเทน เลดแดน เลดแดน
ไปดิ
กูโดนจากไหนเนี่ย
อุ้ย เออ
อะไร
กูโดน
พี่
พี่
จากไหนเนี่ย
ตายเหรอ
โชคเหรอเออ
อืม
ผมตายอยู่ข้างขวาเห็นปะ
เห็นแล้ว
โกดังขวานั่นน่ะซุกอยู่นั่นน่ะ
ขวามือมันอ้อมไปยิง
เงียบเงียบเงียบกับมันไม่รู้พี่อีกคนหนึ่งพี่มันต้องรู้
รอเลยพิมพ์ เออรอเลยรอเลย
เข้าไปตึกแล้ว มีคนยุ่งกับมันอยู่
เงียบไปแล้ว
พี่ยุ่นเดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จนะ
เดี๋ยวผมตามเข้าไป
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ
ม้าดำเปล่า
เฮ้ยเหมือนมีคนยิงขวามืออะ เข้าทางไหนเข้าทางไหนดีว่าตาม
เหี้ยเอ้ ย เข้าข้างหลังพี่ ขึ้นชั้นสอง พี่ยุ่นดึงเกาะผมไปได้ไหมหลังกล่องเนี้ยกล่องข้างล่าง
คนตายข้างหลัง อยู่ใน เวกเตอร์วะ
กล่องขวานะพี่กล่องขวากล่องขวา
ดึงก่อ
เกาะปืน ดิ
โดนระเบิดใส่
ดิกไม่ต้องก็ได้ คนนั้นอะพี่แมนถ้าอยู่ชั้นนั้นอะ
ใช่ เฮ้ย
เอ้ย
เชี่ยทิ้งกูกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูได้ไงวะ วิ่งหลบแล้วเนี่ยปาระเบิดไปด้วยนะ
ยิ้มก่อนแล้วกัน
โอ้โหมันตามยิงทอเล็กได้ไงวะ โอ้โดนด้วยว่ะเฮ้ยโดนนี่กูหา ยิงไม่เข้าหัว
แสดงว่ามันลงมาข้างล่างอะดิ
7N อะไอ้เหี้ยเนี่ยเวกเตอร์
คนเหรอ
ใช่คนไม่ยุ่นอยู่ข้างหลัง ยุ่นเข้าไปยิงได้นะพูดถึงอะถ้าเกิดว่ามั่นใจอะ เนี่ยเข้าไปตึกเนี่ยมันก็น่าจะลงมารูทผมอยู่
พี่ทิ้งเกาะผมไว้ตรงพุ่มไม้เนี่ย พุ่มไม้ดิ
เออเนี่ยพวกเนี้ยพุ่มขวาเนี่ยอยู่ในตึกเนี่ยระวัง scav มายิงไอ้ raider มายิงนะพี่ยุ่นรีบทิ้ง ไป ตัวเดียว
พี่เอาปืนอะไรมาปืนผม พี่จะยิงได้เหรอ มันอยู่ชั้นสองอะพี่ตรงโดดรถอะ พี่แมนตายในห้องอาจจะลงมารูท
มันน่าจะตามลงมาแล้ว ผมตายห้องขวามือ มีเสียงไหม
สกาบอ่ะ
น่า ไม่ใช่ scav มันพวกไรเดอร์มันพูด เนี่ยมันตาย เฮ้ยกูตายเอ้ยเอ้ามันตายตาม
มันอยู่ชั้นสองคนอะ
นี่ใครอะ ดูไปยุ่นตายเนี่ย เออ
ระเบิดตัวระเบิดตาย
ไอ้เหี้ย <laughs>
เหี้ย เหี้ยจริง
วาย
จริงนะปืนผมอะ นี่โดนนี่แค่นี้แหละ
โดนกูหา
นะครับและก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมก็อยากขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามานั่งเล่นด้วยกันกับผมกับเกม Escape from Tarkov นะครับผมมีพี่แมนสปุตนิกมีคุณตามคุณเติ้ลคุณคิมแล้วก็พี่อาร์ตนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลย
ไม่รู้ดิว่า
เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วกับอีกวิดีโอหนึ่งกับเกม Escape from Tarkov ผม Takeshi ในวันนี้ยังไงขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงเท่านี้กราบขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า
ยังไงก็ไม่รู้
กราบสวัสดีครับ
คือแน่ๆมันเป็น